เองครับวันนี้ผมมางานศพนะครับที่วัดในโคราชนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้มาคุยกับ อาเจ้คนสวยหลายๆคนที่นี่เลยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องความประทับใจที่ไปสมาคมตระกูลเฮงนะครับ ครับขออนุญาตครับอาเจ้แนะนำตัวก่อนครับอาเจ้ชื่ออะไรครับ
ชื่อทิพประภาสุทธิกรคงค่ะ
อาเจ้ที่สองครับ
อันนี้ตวงพรเจริญเรื่องฤทธิ์ค่ะ
ครับอาเจ้ครับ
อ๋อคน
กนิกาแสงจิต
ครับอาเจ้เลยครับ
สวัสดีค่ะมณีคงสุขค่ะ
ครับอาเจ้เลยครับ
อาริยาอาชวะพักพลค่ะ
ครับ อาเฮียครับ
อาเฮียอาเฮีย
อาเฮียเจ้าเก่า
ณัชพล อัศวภัคพล
ครับอาเฮียนะครับ
ครับสวัสดีครับผม ประเสริฐวิไกรโกศลนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ตระกูลเฮงโคราช
พอดีอย่างนี้ครับ อยากจะบอกพี่น้องชาวตระกูลเฮงนะครับ เมื่อกี้ได้นั่งคุยกับอาเจ้ทุกๆคนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าท่านเนี่ยเล่าถึงความประทับใจที่ได้ไปเยี่ยมนะครับไปไหว้เหล่าโจกงของเราแต่ความประทับใจอันเนี้ยไม่ควรจะมาจากปากผมอย่างเดียวใช่ไหมครับควรจะมาจากของอาเจ้เลยด้วยความรู้สึกเล่าครับเรื่องความรู้สึกเรื่องอะไรต่างๆแล้วประสบการณ์อะไรที่เราได้รับ
ประสบการณ์จริง
ครับเชิญเลยครับ
ก็ตั้งแต่ปีแรกที่ได้ไปกราบ เหล่าโจกงแล้วก็มีความประทับใจว่า แรกๆตอนที่เข้าไปก็
เบาเบาเสียงนิด
ยัง
เดี๋ยวผมไปบอก
ศาลเจ้ายังไม่สดใสขนาดนี้ ตั้งแต่กับท่านพรเทพลงมาบริหารก็ สวยงามมากและทำให้
เบา เบาเสียงครับ
เราเข้าไปแล้ว
เบาเสียง
ความที่เราเป็นลูกหลานเนี่ยเราไปเห็นแล้วแรงศรัทธาเกิดมาก เกิดแรงศรัทธาว่า ดูที่ตระกูลของเราเนี่ย
ฮัลโหล
มีผู้นำที่นำพาให้เราเนี่ย
ครับ
มีความ
ฮัลโหล
เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เห็นแล้วมีความสุขกายสุขใจอยากจะไปกราบโจกงมาอีกครั้ง
นะ จะกลับเลยนะ
ครับ
หนึ่งค่ะ
เอา หมายถึง ไม่ ไม่ไหน
ตบมือเลยครับ ขอบคุณครับ
ไม่ไปไหนนี่คือ
อาเจ้ต่อเลยครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้ไปกราบเหล่ากงเหล่าม่า
เออ
แล้วกลับมาแล้วเราก็สบายใจแล้วก็มาเล่าให้ลูกฟัง
เอาเลือกคุณเลือกไว้คุณเลือกสถานีไว้ไง
ลูกๆก็บอก เอารูปมาให้ดูบอกโอ้โหของตระกูลเฮงนี่สร้างสวยมากเลย
นั่น
<laughs> ลูกๆบอกโอ้สวยจริงๆทั้งอาโกด้วยน้องสาว
6 โมง
ครับ
แฟน
ผม6 โมง
เขาบอกโอ้โหถ้าไม่ได้มานี่เสียดายมาก
ประมาณไม่เกิน6 โมงครึ่ง
ครับ
เพราะนั้นอาโกไปด้วยไง
ครับ
ค่ะ ก็เลย
นั่นสิก็ต้องมาก่อน
กะว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปทุกปีค่ะไปกราบเหล่ากงเหล่าม่าทุกปีนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จะได้เจริญรุ่ง
อาเจ้ครับ
โอเคครับ
รีบไปด้วยกัน
อ๋อ ไปด้วยกันเนี่ยประทับใจมากๆเลยค่ะไป2 ปีติดกันแล้วค่ะ
อันนี้ก็ เหมือนกับลูกหลานตระกูลเฮงคน
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง
ครับ
ขับรถไปเองไง
ขับรถไปเอง
ค่ะ
ได้
ใจถึงมาก
คือในสมัยปีของท่านนายกพรเทพนะครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ความประทับใจอะไรบ้างไป ได้ไปกราบอากงแล้วบางทีมาทำธุรกิจทำการค้าอะไรเป็นยังไงขอพรท่านเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ก็มีความสุขค่ะมาถึงก็เจริญแบบเหมือนเหมือนกับว่ามีผู้ใหญ่คอยให้ความ
ครับ
ช่วยเหลือ
ปราณีช่วยเหลือตลอด
ครับ ครับ
เหมือนเราคงเรามาช่วย
เราคงเรามาช่วยครับโอ้
จ้ะ
เหมือนกับว่าลูกหลานที่ไปกราบไหว้อยู่ในสายตาท่าน
สาธุ ครับใช่
เนี่ย
เขาไปด้วยใจฮะตั้งใจไป
ครับ
เพราะแต่ละคนตั้งใจไปตั้งใจมาก
ตั้งใจไปจริงๆก็ไปแต่เช้าเลย
ครับ เจ้เหรอครับเจ้เป็น
ไปด้วยกันเนี่ยค่ะพี่น้อง
น้องสาวน้องสาว
น้องสาว
เป็นน้องสาวครับ
ค่ะ
ครับ ครับนี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่ง ของ พี่น้องชาวตระกูลเฮงโคราชนะครับที่แสดงถึงความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ไป เยี่ยมชมสมาคมและกราบไหว้ นะครับเหล่าโจกงของเรานะครับโดยเฉพาะนะครับในปีนี้ นะครับปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีสมัยของท่านนายกพรเทพเห็นสิริสกุลนะครับทุกคนต่างชื่นชมตบมือให้ท่านนายกอีกทีครับ อันนี้มาสัมภาษณ์อาเฮียนิดนึง
ครับผมว่าประเสริฐวิไกรโกศลนะครับสำหรับผมที่เกิดความประทับใจที่ได้เข้ามาร่วมมาอยู่ใน ตระกูลเฮงทั้งที่โคราชแล้วก็ที่ กรุงเทพที่ได้ร่วมงานสองครั้งที่ผ่านมานะฮะเห็นความยิ่งใหญ่เห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็เห็นความกลมเกลียวเห็นความเป็นพี่เป็นน้องกันอบอุ่นดีฮะ เราเห็นกิจกรรมของนายกพรเทพนะฮะที่ กรุงเทพท่านทำกิจกรรมท่านออกงานท่านดูงานทำให้ยิ่งใหญ่รู้ เราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ตระกูลเฮงเราใช่ไหมพอเรา ได้เห็นภาพเห็น กิจกรรมที่ทำนะฮะเราก็มีความสุข เราก็มีความปลื้มใจเราก็หนึ่งในเฮงนั้นเหมือนกัน
ครับ
ครับประทับใจมากครับ กับพี่น้องเรา ครับ
นายกพรเทพ
เห็นสิริสกุล
รุ่นนี้ค่ะ ซึ่งจิตใจท่านกว้างใหญ่นะทำให้สถานที่นี้กว้างใหญ่ คล้ายๆกับว่าเรามองดูจิตใจของท่านอะจิตใจของท่านกว้างใหญ่มาก แล้วก็ดูแลเผื่อแผ่ไปต่างจังหวัดด้วย นครราชสีมาเนี่ยได้รับ ของให้อะค่ะบ่อยมาก
ครับ ครับ
ค่ะบ่อยมากท่านจะให้พอดีมีโควิดเนาะก็ได้แมสได้อะไรท่านส่งมาให้ประจำทั้งเสื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเราแบบมันปลื้มใจเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานจริงๆอะที่เราได้ไปไหว้ท่านไหว้อากงอาม่าเสร็จแล้วท่านก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราให้กับนครราชสีมาค่ะ
ครับ ครับ
ประทับใจมากชื่นใจมากค่ะที่เราได้นายกท่านพรเทพท่านนี้ จิตใจกว้างใหญ่มากกว้างใหญ่จริงๆนะคะ
ผมทัชพลอาชวภักพล ก็เท่าที่สัมผัสตระกูลเฮงมาเนี่ย ก็ท่านนายก พรเทพเนี่ยมีจิตวิญญาณ ที่สูงส่ง
ครับ
แล้วก็ ทำ กิจกรรมความเจริญก้าวหน้าให้กับสมาคมตระกูลเฮงแห่งประเทศไทยเนี่ยมากมายเหลือขนานับ จนไม่รู้จะขอบคุณแทนชาวตระกูลเฮงอย่างไร เฉพาะพวกเราชาวโคราชเนี่ยเรา ยอมรับมากๆเลยว่าท่านสุดยอด
ครับ
แล้วท่านยังมีจิตใจไปถึงชาวโลกนะ
ใช่ครับ
ได้จัดตั้งใจจะจัดประชุมเฮงโลกที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ก็เสียดายว่ามันมีโควิดนะ
ครับ
อาจจะทำให้มันชะงักชะงันไป ก็อยากให้ท่าน สร้างความยิ่งใหญ่ของการประชุม
เทคโนโลยีของเรา
ให้เห็นประจักษ์นะเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นตระกูลแท้ที่ยิ่งใหญ่อยู่ในติดอันดับ
ใช่ครับครับ ครับ
งั้นก็ภาคภูมิใจ
ครับ
ในความเป็นชาวเฮง
ครับ
นะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับพี่น้องชาวตระกูลเฮงครับวันนี้เราก็ได้มาสัมผัสและได้พูดคุยกับคน ชาวเฮงโคราชนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยแสดงความประทับใจ แล้วก็ชื่นชมท่านนายกพรเทพเฮงสิริสกุลนะครับก็ขอขอบคุณครับ